สวัสดีครับวันนี้เรามา เดินสายไฟกันนะ วันนี้จะติดเครื่องแล้วนะหลังจากที่เรียนทฤษฎีมาห้าวัน ห้าวันแล้วทฤษฎีจบหมดทุกตัวเซ็นเซอร์ทุกตัวนะ เซ็นเซอร์คุมเครื่องเซ็นเซอร์คุมเกียร์นะ แล้วก็พวก ขึ้นหน้าปัดสัญญาณต่างๆเรียนครบหมดระบบแอร์พัดลมระบายความร้อน นะวงจรแอร์นะ เราก็ เรียนทฤษฎีจบแล้วนะวันนี้จะมาเดินสายไฟ จะมาต่อสายไฟตอนนี้กำลังถอดสายไฟกันอยู่นะ ถอดสายไฟกันอยู่ รุ่นนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนนะ หกคน นี่กำลังปลดสายไฟ ปลดออกทั้งหมดนะเดี๋ยวเราก็จะต่อใหม่ละ ปลดเสร็จแล้วก็มาต่อใหม่ ถ้าปลดเพราะรุ่นที่แล้วก็ต่อไว้นะ นี่เราก็ยังมาต่อใหม่ทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะดูซิว่า ทำแล้วเป็นยังไง ติดสมบูรณ์นะหน้าปัดขึ้นครบเกียร์เปลี่ยนทุกเกียร์เทสได้ทดสอบได้ทุกตำแหน่ง อ่านค่า สัญญาณต่างๆวัดโวลต์ของเซ็นเซอร์ต่างๆครบจบ ตามคู่มือก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะ อันนี้ก็คือคอร์สเรียนวายสายไฟนะครับท่านใดที่อยากสนใจที่อยากเรียนวายสายไฟก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาได้ที่ผมอาจารย์วิสิทธิ์ เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า วันอีกทีนะครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้านะครับ คอร์สหน้าวันที่หก กุมภาพันธ์ นะคอร์สหน้าวันที่หกกุมภาพันธ์เปิดคอร์สซ่อมเกียร์ออโต้นะซ่อมหัวฮอนเกียร์ออโต้นะครับ ทั้ง เอ ที เอฟ แล้วก็ ซี วี ที นะ ถ่ายทอดไปให้เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพนะครับ ที่มาเรียนกันก็เป็นเจ้าของอู่ทั้งนั้นนะครับนะก็มาหลาย มาหลากหลายจังหวัด ปีนี้ก็มีมาปราจีนบุรีมีลพบุรีนะ มีสมุทรปราการมีระยอง นะ ก็ขอบคุณ ที่ให้ผมได้ถ่ายทอดความรู้ให้ก็ลูกศิษย์ หลายๆคนนะทั่วประเทศไทย ที่มาเรียนไปก็ ก็ต้องขอบคุณนะเขาก็ไปใช้ต่อยอดในธุรกิจของแต่ละคนนะครับ อาจารย์วิสิทธิ์ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ให้นะครับ มาได้เลยครับผมผมสอนมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ